สียง เอ หนึ่ง รุ่นพรีเมียมนะครับ แบบ B นะครับสำหรับกันเสียงเข้านะครับผมกันเสียงเข้าโดยเฉพาะนะครับผมเราก็เริ่มต้นด้วยแผ่นเก็บเสียง เอ หนึ่ง นะครับดูดซับเสียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเสียงเข้าออก สี่สิบ เดซิเบล ไฟไม่ติดปลวกไม่กินโดนน้ำได้นะครับผมครับแล้วเราก็จะมาติดด้วย ยางดำนี่ครับกันเสียงต่ำโดยเฉพาะนะครับเพราะเสียงต่ำเป็นเสียงที่กันยากอย่างเช่นเสียงเบสเสียงกลองเสียงกระเดื่องเสียงกระแทกเสียงรถยนต์เสียงจักรกลนะครับผมครับเป็นเสียงที่กันยากนะครับผมครับเราจะมาติดยางดำกันเสียงนี่ครับ ไปบนหน้าที่แผ่นเก็บเสียง เอ หนึ่ง อย่างนี้นะครับผมครับ แล้วเราก็จะมาหุ้มด้วย หนัง พี วี ซี เพื่อความสวยงามอีกทีหนึ่งนะครับผมเวลาติดนะครับเราก็จะหันด้านยางเนี่ยครับไปหาผนังด้านข้างห้องอย่างนี้ครับผมครับเราก็จะเห็นด้านหน้า พี วี ซี นี่สวยงามสำเร็จรูปเลย แผ่นเก็บเสียง เอ หนึ่ง พรีเมียมแบบ B กันเสียงเข้านะครับผมครับมีความหนาที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผมสะดวกติดตั้งง่ายด้วยกาวยางทั่วไปกาวตะปูใช้ได้ทุกยี่ห้อทั้งดีทั้งถูก แผ่นเก็บเสียง เอ หนึ่ง รุ่นพรีเมียมสำหรับกันเสียงเข้า ดีมากเลยครับผม